แกงผักขี้เหล็กใส่หนังแซ่บ มื้อเลือกตั้ง อบต. จ้าพี่น้อง เจ้ยไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงมาละเด้อ ไปใช้สิทธิ์แล้วๆ นี่ก็มาเฮ็ดแบบแกงผักขี้เหล็ก กินอ่าง โอ้ย เสื้อกกๆ มีแฮงไงอยู่ อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เด้อ เอาใจซอย เอาใจซอยกับอันผู้ลงสมัครนั่นล่ะ น้ำปลาร้าครูนงใส่หยังก็แซ่บจ้า ใส่แกงผักขี้เหล็ก ใส่ตำบักหุ่ง แกงหน่อไม้อ่อมนู่นนี่นั่นได้หมดถ้าสดชื่น แซ่บ สิบ่หวานจนเกินไป ก็คือใส่แกงใส่หยังได้บัดเถาะ บ่แม่นว่าใส่ได้แค่ตำบักหุ่งจ้ะ ภูมิใจนำเหนอหมด โรงงานสะอาดสะอ้าน เจ๊พาไปชมมาแล้วค่ะ อันนี้เป็นผักขี้เหล็กที่ต้มจืดแล้วจ้า หนังที่ต้มเปื่อยแล้ว ข้าวเบือ พริกหอมแดงตะไคร้ น้ำปลาร้าครูนง ผงชูรส รสดี น้ำยะนาง ต้มให้น้ำยะนางเดือดจ้า ผักชีลาว ผักขา ผักอีตู่ หอมบั่ว พืดมันลงไปพี่น้อง พืดมันลงไปจ้า นี่ พร้อมแซ่บจ้า ทางบ้านหมู่เจ้าดุเดือดบ่น้อ ทางนี้ดุเดือด เพราะว่าแซ่บ <laughs> มีผักขา ปลาลูกโดด ผักขา ผักอีตู่ ชีลาว หอมบั่ว ผักจัดเต็ม ขาดบ่ได้นี่แม่นหนัง พี่น้องมักแกงขี้เหล็กแบบไหน แกงผักขี้เหล็กแบบไหน แกงใส่หนังหรือบ่ใส่หนัง ส่วนเจ้ยนี่ ว่ามันแกงหนังใส่ผักขี้เหล็ก <laughs> หนังนี่ ท่านผู้สมัครทั้งหลายกับญาติๆ กะกินข้าวกินปลาหน่อยเด้อพี่น้อง จะไปฟังผลกันแลงๆ พุ้นล่ะ ตอนนี้ก็กินข้าวน้ำซ้ำปลานี่เด้อ เป็นห่วง เป็นห่วง เจ้ยนี่กะเทิงพี่น้องฝั่งแม่ เทิงพี่น้องฝั่งพ่อเลย ลงไปเลย ซุ้มปูซุ้มปูไปเลย เอาความดีวัดกันค่ะ เอาความดีวัดกัน ดูกันที่ผลงานนะ ค่ะ